คุณผู้ชมช่วงส่งท้ายปีแบบนี้นะครับยังคงต้องจับตาเรื่องของสถานการณ์การเมืองโดยเฉพาะการเลือกตั้งการเมืองท้องถิ่นเมื่อวานนี้เนี่ยคุณผู้ชมมีน้อยๆอย่างน้อยๆเลยคือสองจังหวัดคือจังหวัดอุตรดิตถ์และจังหวัดอุบลราชธานีผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการเมื่อคืนที่ผ่านมาสำหรับการเลือกตั้งนายกอบจอุตรดิตถ์นายชัยสิริสุภรักษ์จินดาครับได้คะแนนไปถึง เก้าหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบแปด คะแนนส่วนผลคะแนนนายกอบจอุบลราชธานีนายการกันตินันพรรคเพื่อไทยนำมาด้วยคะแนน สองแสนแปดหมื่น คะแนนด้วยกันพร้อมกับยอมรับนะครับว่ากระแสนิยมจากพรรคการเมืองในการช่วยหาเสียงจากนายทักษิณชินวัตรยังเป็นปัจจัยสำคัญในการได้คะแนนมาในครั้งนี้ครับ นายเกรียงกันตินันสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยนายการกันตินันผู้สมัครนายกอบจอุบลราชธานีแถลงข่าวแสดงความยินดีหลังจากผลนับคะแนนร้อยละหกสิบพบว่านายการเนี่ยมีคะแนนนำแล้วก็คาดว่าน่าจะได้รับตำแหน่งอีกสมัยหนึ่งนะครับโดยการโดยเบื้องต้นเนี่ยยังคงต้องรอกระบวนการกกตเนี่ยเสร็จสิ้นก่อนก่อนที่จะมีการประกาศผลอย่างเป็นทางการ นายการเนี่ยระบุบอกว่าคะแนนที่ได้มาจากผลงานที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับนะครับว่ามาจากกระแสนิยมของพรรคเพื่อไทยรวมถึงการช่วยหาเสียงของนายทักษิณชินวัตรนโยบายเร่งด่วนหลังดำรงตำแหน่งบอกว่าการพัฒนาการคมนาคมในพื้นที่และก็รวมไปถึงระบบการจัดการน้ำเพื่อชุมชนนี่น่าจะเป็นนโยบายเร่งด่วนที่จะทำทันทีหลังจากได้ตำแหน่งอย่างเป็นทางการ ถ้าไปดูผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการคุณผู้ชมเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีที่ผ่านมาหมายเลขหนึ่งนายการการตินันเนี่ยได้ไปถึง สองแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนนด้วยกันหมายเลขสองคุณผู้ชมคะแนนค่อนข้างทิ้งห่างนะครับนายสิทธิพลเลาหาวนิชได้ไปทั้งหมด เก้าหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบแปด คะแนน หมายเลขสามคนนี้นางจิตวรรณหวังสุภกิจโกศลได้ไปอยู่ทั้งหมด สองแสนสามหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ด คะแนนส่วนหมายเลขสี่นายอธิปไตยสุ้ยศรีมงคลได้ไปทั้งหมด สองพันสี่ร้อยสิบห้า คะแนน ขณะที่นางจิตวรรณหวังสุภกิจโกศลก็ออกมายอมรับผลการเลือกตั้งนะครับแม้ว่าคะแนนจะห่างจากหมายเลขหนึ่งอยู่แต่ก็ออกมาขอบคุณแหละขอบคุณประชาชนนะครับที่ไว้วางใจแล้วก็ไปลงคะแนนให้แม้จะไม่ได้รับชัยชนะในครั้งนี้แต่ยืนยันบอกว่าพร้อมเดินหน้าสู่การเมืองระดับชาติในนามพรรคไทยรวมพลังพร้อมต่อสู้หากประชาชนยังคงสนับสนุนเธออยู่นะครับ
ไปดูบรรยากาศการเลือกตั้งที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะผู้มาใช้สิทธิ์คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ ห้าสิบสองจุดหนึ่งหก จากผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง สามแสนห้าหมื่ มื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า คน ผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการรายงานเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาที หมายเลขหนึ่งนายชัยสิริสุภรักษ์จินดาได้คะแนนไป เก้าหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบแปด คะแนน หมายเลขสองค่ะนายโปรยสมบัติได้ไป หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คะแนน หมายเลขสามนายสหวิทย์อภิชัยวิสรุตกุลได้คะแนนไป ห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบ คะแนนนะคะหลังประกาศผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการในสองจังหวัดขั้นตอนต่อไปก็คือกกต.อุตรดิตถ์และกกต.อุบลราชธานีจะตรวจสอบความถูกต้องของคะแนนเสียงแล้วก็พิจารณาคำร้องเรียนถ้าหากว่ามีนะคะก่อนที่จะประกาศรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการก็บอกว่าอาจจะต้องใช้เวลาหลายวันอันนี้ขึ้นอยู่กับกระบวนการการตรวจสอบด้วยค่ะ